ใกล้ฝาผนังโพด
ตอนนั้นก็หนึ่งสองนั่นก็หนึ่งสอง
โพด
กำลังติดตั้งหลอดไฟนะครับ อันนี้ก็จุดหนึ่งนะครับ อันจุดหนึ่ง อันนี้เรียบร้อย นะครับในห้องอีกนะครับ อืม อันนี้กำลังประกอบหลอดไฟ
ห่วงเหมือนดวงแก้ว แต่แล้วก็ต้องผ่านไป เพราะหญิงชายผู้นั้นที่เขาตาใจ
อืมกำลังประกอบ กำลังประกอบนะครับที่ครับเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งนะครับ กำลังติดหลอดเงานะครับเสร็จมาแล้วนะครับไม่ได้อัปเดตให้เบิ่ง นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กำลังใส่หลอดนะครับ แล้วก็ไปเชื่อม ใส่กล่องปิดฝาจบ แล้วก็ไปเชื่อมไฟมาบัดนี้ แล้วก็ทดลอง สวยงามตามท้องเรื่อง ปลั๊ก สวิตช์พร้อมนะครับ กำลังติดต่อครับ เรียบร้อยนะครับ เชื่อมสายเข้าไปแล้ว อันนี้จะมีแต่ปลั๊กห้องครัวกับห้องน้ำนะครับอยู่นำกัน นะครับ ปิดฝาเรียบร้อย โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อัปเดตให้เบิ่งต่อสิเป็นจั่งใด ในการทดสอบสิติดบ่ติด นะครับ โอเคครับเรียบร้อย ติดเบิดนะครับนี่ครับ เรียบร้อยเบิดละนะครับ
โอ้มันใส่
ต่อไฟนั่นเลยค่ะ
ฮะ
ต่อไฟ
โอเคครับ อันนี้ก็ติดเรียบร้อยนะครับ
มาลงมาลงมา
เรียบร้อย
มาแล้ว
อันนี้ก็โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับจบสิ้น โอเคครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ